ดีเจมะตูมร่ายยาวหลังมีชาวเน็ตเข้าไปถามว่าจ่ายเงินเท่าไหร่ถึงได้ไปเดินแฟชั่นวีคลั่นเขาซื้อตูม ตูมไม่ได้ซื้อเขา
เรียกว่าปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆค่ะ ต้องรีบออกมาชี้แจงแบบด่วนจีเลยทีเดียวสำหรับดีเจมะตูมเตชิน ซึ่งล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์แคปชั่นที่มีแฟนๆเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ถามถึงการไปเดินแบบถึงเมืองนอกนั่นเองค่ะ โดยเจ้าตัวเนี่ยก็ได้แคปแชทดังกล่าวและมาโพสต์ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวทางด้านในแชทเนี่ยก็บอกว่าพี่มะตูมครับ พี่มะตูมไปเดินแบบที่ต่างประเทศ มีเอเจนซี่ที่ไหนหรือเปล่าครับเผอิญรุ่นน้องบอกว่าถ้าอยากไปร่วมงานแฟชั่นวีคแบบพี่มะตูมต้องผ่านเอเจนซี่แต่ต้องมีค่าใช้จ่าย ผมเลยมาสอบถามครับว่าต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ ถึงจะได้มีโอกาสทำงานต่างประเทศแบบแฟชั่นวีคครับ ขอโทษที่รบกวน โดยงานนี้ค่ะทางด้านดีเจมะตูมเนี่ยก็ได้โพสต์อธิบายร่ายยาวผ่านทางข้อความแคปชั่นบอกเอาไว้ว่าดีเจมะตูมไม่ได้ซื้อหรือจ่ายเงิน เพื่อให้ตัวเองมาเดินแบบหรือทำงานต่างประเทศนะครับ ซึ่งที่มะตูมต้องจ่ายคือค่าตั๋วเครื่องบินบวกที่พักบวกกินอยู่เท่านั้นครับ เห็นบางคอมเมนต์สงสัยว่ามะตูมจ่ายตังค์เพื่อให้ตัวเองมาเดินหรือเปล่า ทีแรกปรึกษากับผู้จัดการว่าเราปล่อยผ่านเรื่องนี้กันไหม ไม่ได้อยากจะชี้แจงอะไรมากมาย เพราะจริงๆ ใครจะคิดยังไงก็ได้ และตัวเรารู้ดีว่าเรามาด้วยวิธีไหน ผ่านทั้งการแคส การนัดสัมภาษณ์ การออดิชั่น ทุกอย่างผ่านโมเดลลิ่งเกาหลี และมีหลักฐานหมดเลย ซึ่งตูมทำทุกอย่างตามขั้นตอนและใช้เวลาบินไปบินกลับเพื่อแคสติ้งรวม 3 เดือน แต่พอวันนี้พอมีคนมาทักมาว่ามีบางคนอ้างว่าจ่ายตังค์แล้วได้มาเดินแบบมะตูม ทางตูมไม่สบายใจและไม่อยากปล่อยผ่าน เลยขอโพสต์ชี้แจงให้ทราบทั่วกันดีกว่า และตูมรบกวนให้ทุกคนอย่าหลงเชื่อเด็ดขาด และห้ามโอนเงินไปทุกกรณี ที่อื่นเป็นยังไงไม่รู้ แต่ที่ที่ตูมมาไม่มีการจ่ายเงินใดๆทั้งสิ้น อย่าหลงเชื่อพวกแอบอ้างใดๆที่เอาฝันมาขายครับ ตูมไม่อยากให้มีการสูญเสียเกิดขึ้น สุดท้ายขอบอกว่าตูมทั้งลงทุน คุมอาหาร ออกกำลังกาย สร้างโปรไฟล์ แคสงาน ซ้อมเดิน เพื่องานนี้โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างถ้าเราจ่ายด้วยความพยายามตั้งแต่แรกเราอาจได้สิ่งตอบแทนกลับมา โดยไม่ต้องจ่ายเงินสักสตางค์เลยก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นรบกวนฝากทำความเข้าใจนะครับว่าเขาซื้อตูมครับ ตูมไม่ได้ซื้อเขาปลออนุญาตแปะคลิปที่มาแคสครั้งแรกผ่านโมเดลลิ่งของเกาหลีนะครับ ตูมทำทุกอย่างถูกต้องตามขั้นตอนหมด และมีหลักฐานทุกอย่าง เพื่อนสนิทคนใกล้ตัว จะรู้ดีว่าตูมคุยเรื่องบินมาแคสตั้งแต่ไหน ย้ำอีกครั้งว่าตูมไม่ได้จ่ายเงินให้ตัวเองได้มาเดินที่โซลนะครับ ขอบคุณครับ
ถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ